แอฟสั่งคนตามประกบน้องปีใหม่ทุกฝีก้าว แอฟเผยส่งเลขาประกบน้องปีใหม่ทุกครั้ง ในวันที่ไปหาสงกรานต์ เพราะไม่สามารถไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกปีใหม่อยู่ในวัยกำลังจดจำ เล่าหมด ไม่อยากให้ได้ยินอะไร อย่าเล่าต่อหน้าลูกสาว จะเป็นใครไปก็กังวลค่ะ คนเป็นแม่ก็ไม่มีวางใจอะไรหรอกค่ะ ไม่มีใครที่เราจะฝากและหมดหวังได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่อย่างน้อยคุณเลขาก็เป็นคนที่แอฟไว้ใจได้ และรู้ว่าเมื่อมีเหตุเร่งด่วนอะไร เขาสามารถตัดสินใจได้ เอาง่ายๆเลย แอฟวางใจในการตัดสินใจของเขา ไปบ้านคุณปู่คุณย่าก็ต้องมีเลขาไปด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้พี่เปิ้ลยังไม่ทันพูดอะไร พี่ปีพูดก่อนแล้วค่ะ พี่ปีเล่าหมด เพราะฉะนั้นใครไม่อยากให้ได้ยินอะไร อย่าพูดต่อหน้าปีใหม่ เพราะตอนนี้เขาสี่ขวบแล้ว เขาฟังรู้เรื่อง คือปีใหม่เขาจะชอบ แบบทำเป็นไม่สนใจนั่งเล่นของเล่น แต่จริงๆเขาฟังนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ คือบางทีเราคิดว่าเขาไม่รู้หรอก ศัพท์คำนี้น้องไม่ได้สนใจหรอก แต่น้องจะชอบจำคำศัพท์อะไรที่เราไม่อยากให้เขาได้ยิน เขาก็จะจำ